สวัสดีค่ะ กีตาร์ซูซูกิบางบอนค่ะ วันนี้กีตาร์มาแนะนำวิธีการใส่ฝาครอบล้อของ Suzuki Celerio ตัวเริ่มต้นนะคะ หน้าตาน้องเขาจะมาประมาณนี้เนาะล้อ ส่วนอันนี้เป็นฝาครอบล้อค่ะ ก่อนอื่นเลยเราไปเช็คของในกล่องกันก่อนว่าเรียบร้อยไหมนะคะ มีรอยตรงไหนไหม แล้วก็มาครบทั้งสี่ฝาอุปกรณ์ติดตั้งครบถ้วนหรือไม่นะคะ ชิ้นงานไม่มีรอยนะคะ แล้วก็อุปกรณ์มาครบถ้วนหลังจากนั้นเราก็ไปเริ่มติดตั้งกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เรานำเหล็กเส้นกลมๆนี้ประกอบเข้ากับฝาครอบล้อค่ะ สังเกตดีๆ จะมีรอยหยักอยู่ ส่วนที่ฝาครอบล้อก็จะมีมุมหนึ่งที่ทำเป็นรอยเว้าไว้อยู่นะคะ ซึ่งเวลาเราประกอบเข้ากับล้อเนี่ย ตำแหน่งเนี้ยจุดเนี้ยเราจะต้องวางให้ตรงกับจุกลมยางค่ะ พอประกอบฝาเสร็จแล้วเราก็นำไปใส่ที่ล้อได้เลยค่ะ ข้อควรระวังนะคะ ข้อหนึ่ง ตำแหน่งฝาครอบล้อที่เว้าอยู่อะต้องวางให้ตรงกับจุกลมยางนะคะ ข้อที่สอง อย่าใช้วิธีการตบเข้าไปค่ะ อาจเกิดความเสียหายกับตัวฝาได้ วางตรงตำแหน่งแล้วก็ค่อยๆไล่กดแบบนี้ แค่นี้เองค่ะ ทำง่ายๆเลยใช่ไหมคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ